คลิปนี้ฟางจะมาตามหาคาถาของอาซูนนะคะทุกคน ซึ่งเป็นอาจารย์ของเซลเรนนะคะทุกคน ไปกันจ้า ฟางต้องตามเก็บคาถาก่อนเมื่องั้นฟางสู้บอสในสุสานดาบทมิฬไม่ได้ เขาบอกว่าเราต้องวาร์ปมาตรงสามแยกถนนอัลตัส ซึ่ง map ทางซ้ายอ่ะฟางยังไม่ได้เปิดจุด map ไว้นะคะทุกคน ถ้าฟางเจอจุด map อ่ะฟางจะเปิดเสานะคะทุกคน เนี่ย เราต้องไป ประมาณมุมแถวแถวเนี้ย อ่ะ อันนี้เกวียน มีหีบ เห็นเกวียนที่ไรรู้สึกถึงหีบทุกที เปิดเลยจ้า แล้วก็เก็บ โอ้ยได้ดาบ โอเค รอยของมาได้แล้วจ้า เราก็ไปกันเลย เฮ้ย มีต้นเมล็ดสีทองด้วยเหรอ ใช่ เก็บ เราได้เมล็ดสีทองเพิ่ม เย้ เฮ้ย มีจุดพักผ่อนจ้า check in checkpoint ตรงนี้เลย อะไรอะ ฟึบ เฮ้ย เรือจ้างเอาชิบเป่งแล้วผีเรือมา ผีเรือ อุ้ยตายแล้ว ยังไม่ได้เตรียมใจเลย เดี๋ยวซาปะระคังพองวินดำโอเค รู้เรื่อง แป๊บแป๊บแป๊บใจเย็น ให้เตรียมตัวสู้บ้างสิ เรียกแซมมอนมา เฮ้เติมจอกเราพร้อมสู้เราพร้อมรบ ไป ซัมมอนคือเมืองหน้าด่านของเรานะคะทุกคนตอนนี้ เราต้องสู้กับเรือจ้างของ ทิเบีย มาว่าทิเบีย โดนไปแล้วหนึ่งเจ้า โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตอนนี้เราใช้ซัมมอนอยู่นะคะทุกคน ไป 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 นี่ไง เราหาเรือจ้างที่ชักใยมันเจอแล้ว ไป ไปเลย ลอยเลยคาถากระสุนศิลา ไป สาดไปแรงๆ ไปเลยจ้า เฮ้ย ตาม ต้องตามระวัง ไปสาดไป เฮ้สาดเอง เฮ้โอ้ย มันมีร่างสำรองมันด้วยนะระวัง เฮ้ ไป นั่นแหละ สาดไป โอ้จกจก ไปจ้า มันเหมือนแบบ เป่าเรียกพวกเลยอะเมื่อกี้ ไป ตกจอก ใกล้แล้ว สาดไป อีกประมาณ 4-5 ทีก็ตายแล้ว โซไป โอ้ย ตายแล้วจ้าสมอเราไปเชฟมันให้เรา ได้รากมรณะมาหนึ่ง เคเสียงเรียกของทีเบีย ฝูงนี้ เอ้ย ไป เราฆ่าบอสใหญ่ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนมันคือเรือจ้างนะคือเรือผีนั่นแหละ ไป จะมาซ้อมมาแซะ เอ๊ะ ผู้ที่คอยนำทางและเฝ้ามองปวงประชากลับสู่พฤกษา มันเหมือนรูปปั้นปกตินะคะทุกคนไป มีจุดแควเดือดด้วยตรงนี้ ตรงนี้คือภูเขาไฟเกลเมียนะคะทุกคน ไป เท่าสงครามรัวยิง เฮ้โอ้ทำไมไม่ปุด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  เดือดเงี้ย โอ้ตกชื่อมาเลยแควเดือด ตาย อุ้ยเลื่อนรถอ่ะ แม่เจ้าเราต้องโดดบนหินเหรอ หรือยังไงอ่ะ อุ้ยมีเมล็ดสีทองให้ดับข้างหน้าด้วยอ่ะ ยอม ยอม ตูยอม ยอมร้อน เพื่อเมล็ดสีทองด้วย มันมีสะพานน่ะทุกคนแต่เราจะไปยังไงอะ ซัดก่อน ระวัง มันพ่นพิษได้ด้วยอะ ตายแล้ว ใจเย็น ไป โอ้โหมันมาเต็มเลยอะ ไประวัง ตัวอะไรเนี่ย น่าเกลียดน่ากลัวโอ้ยตาถลนปวมปิ้น กบเหรอ ไประวัง โอ้โหโดดดึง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 ได้ด้วยอ่ะ ระวังแหละ โอ้ยจะออกพิษใส่หัวเอง ตายซะเลย ระวัง อุ้ยเติมเวทแป๊บ อุ้ยติดพิษมาหน่อยอะ ระวังว้าว ซัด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  โอ้ยซัดไปโอ้โห โอ้ยไป โอเค ทุกคนว่าเราจะเจอบอสไหมหรือว่าเราใช้ แค่เข้าไปเอาของ ลองดู อะไรวะ เสียงดวง เสียบกุญแจ เอ๊ะมันเหมือนมันเปิดทางให้เราไปต่อนะคะทุกคน เราเดินไปดูก่อนดีกว่า ว่ามันจะพาเราไปที่ไหน ถ้ำแควเดือด จุดพร โอ้ โอเค มีอัศวินเฝ้าด้วยลอยเลยลอยเค ตายแล้ว จะแทงวะเหรอมีอีกโตหนึ่ง ไป ตายแล้ว ฟึบ มองก่อนมองก่อนมองก่อนเฟือ ไม่ตายแต่ติดพิษ ตายแล้วพิษทั้งนั้นเลยวิ่งสิคะโกยเถอะโยม อ้ายพิษ ซัด ซัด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 ตายแล้ว มันมีจุด พักให้เราได้นะคะทุกคนเราแค่สู้กับศัตรูให้หมดก่อนไม่งั้นเราจะออกจากถ้ำยาก โอเค ไป ไป เดินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะเนี่ยเราอะ อ้ายระวัง ติดพิษ 100% ตายแล้ว ถ้าติดพิษ 100% นี่เลือดเราจะลดแบบ ลดท่วมภาพเลยอะระวังระวังเติมเลือด โอเค ไป วิ่งก่อน ว้าว ลง หาจุด โอเคโอเคปากแล้วปากแล้วปากแล้วโอเค โอ้ย มันไม่ใช่พิษแล้วอะ แต่ว่าเราต้องโดดลงไปอีกอะ เดี๋ยวเรารอร่างกายฟื้นฟูแป๊บหนึ่ง โอ้ยไปลงได้หนึ่งแล้ว มองก่อนนะ โอเค เดี๋ยว หาเหลี่ยมแป๊บ หรือโดดลงไปมันก็มีทางเดียวหรอวะโอ้โหหนู ซัด อุ้ยเติมเลือดเลย โอเค โอ้ ไป เกลียดการมีสับแยกมากเลยอะ โอ้ยอันนี้ เจอแน่ๆจุดวัดดวง รู้เลย รู้เลยจุดวัดดวง เดี๋ยวค่อยมา อ่ะ ไม่มีแล้ว ไป เก็บ ได้รูนทองคำมาแล้วค่ะทุกคน เอ้ย ไม่มี โอ้โหทางเดียวก็คือสู้บอสอะ แล้วตอนนี้คือแบบร่างกายเราติดพิษด้วยอะ เราต้องรอให้ร่างกายเราฟื้นฟูให้มันไม่ติดพิษอะทุกคน เราอาจจะสู้ได้ก็ได้ เราเรียกซัมมอนตั้งแต่ตรงนี้ไหม ขึ้นเกาะกลางไปก่อนเลย ไป หลบดีๆนั่นไงตัวว่าแล้ว ไอ้ ระวัง โอเค อยู่บนเกาะกลางอ่ะปลอดภัย โอ้ยแต่เราก็ไม่ผิด เป็นชะดักติดหลังเราอ่ะโอ้ยชิบไปแล้ว ใจเย็น สู้ไปซัดไป วงสาเสือสลายด้วย เติมเวทแป๊บ หาจังหวะเติมเวทก่อน ระหว่างมันงุนง่านงุนง่านอยู่ซัมมอนเราก็เติมเวทก่อน เราจะข้ามไปได้ตัวหนึ่งแล้ว โอเคเติมเลือด ซัดไป ตัวแรกไปแล้ว มาตัวที่สองไปไป ไป ไป เฮ้เติมเวท เฮ้ ซัดไป ไป ไป yes ความรื่นเริงวงศา เสื่อมสลายนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เราติดไปเต็มๆอ่ะ อันเนี้ยมันคือกลับไปทางเข้านะคะทุกคน ไป เฮ้ย ระวัง โดนไล่ฟันตูด ไอ้บ้าเอ้ย ไป โหมันกระป๋องเป้งป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้ง ว้าว ทะเลสาบลาวาเหรอลูก ลงไปนี่ปุดๆเลยนะ เดือดปุดๆเลยนะโอ้ยมังกร ชิบป่งแล้วไง กูเรียกมังกรมาเหรอ กูไม่ได้เรียกมันมาเอง มันเขียนว่ามังกรเดินลาวาเอา สู้ก็สู้ เอาก็เอามาสิ ปล่อยจอยอะ ไป ระวังมันเผาเราพอ เติมจอกแว่แป๊บ ระวังมันจะมาเผาเราแล้ว มันไม่บินแล้วค่ะทุกคนแต่มันจะต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมสาดลาวาใส่เรา ไป มันเข้าลาวาของมันแล้วไปมันขึ้นมาแล้วจ้า ระวัง ไปไปไปซัด ซัดเลย ไป เฮ้ ตอนนี้ฝั่งสู้แบบปะชนะแล้วอ่ะ เจอตัวไหนก็อยากสู้หมดอ่ะ ร้อน ว้าว ชีนพอง ระวัง โอเค สาดกระสุนไป ไป กระสุนศิลาแรงแรงไปเลย แรงแรงไป แรงแรงไปเลย มันนิ่ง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 มันยังไม่ฟื้นมันยังไม่ฟื้นมันเอินเอินไอ้มันจะอ้าปากพ่นลาวาแล้วระวัง โอ้โห ระวัง ไป ไป ไประวังโอ้โหมันฟาดงวงฟาดงาแล้วไป เฮ้ ไป ไป สาดไป <coughs> ระวังฟัง ถอยมาเติมเวทก่อนระวังมันฟัน เติมสองเวท หาจังหวะสาดกระสุน มันฟันระวัง สาดกระสุน เฮ้ย เฮ้ยมันน็อกแล้ว yes เฮ้ ได้หัวใจมังกรมา มีพลังมังกรปรากฏขึ้น ที่มหาวิหาร มหาวิหาร มหาวิหารอะไรวะ เนี่ยเราตามคาถา ของอาจารย์ จริงๆเหรอวะเนี่ย มันไม่ได้คาถาเลยอ่ะ มันได้แต่อะไรก็ไม่รู้ตอนเนี้ย โอ้ย ว้าวลิงเหรอ ชิบป่งแล้วไง โอ้ย อ๋อ โอ เค เราต้องหาจุดพักผ่อนให้ได้เลยทุกคนเพราะว่า เราจะได้อัพเวลอะ เพราะว่าตอนนี้ฟังมีรูนเยอะฟังไม่อยากตายอ่ะทุกคน นี่ไงจุดพักผ่อนโอ้ยพูดถึงจุดพักผ่อนกระท่อมเช่า โอเคพูดถึงจุดพักผ่อนก็เปิดเลยจ้ะ หมู่บ้านผู้บำเพ็ญเพียร โอ้ มากิราชินีอสูร ใช่ปะวะ อ่านชื่อไม่ทัน หรืออะมนุษย์วะ โอ้โหแม่เจ้า คือออกไปหัวตายอ่ะ นี่ไงมากิราชินี อะมนุษย์ โอเค มากิราชินีอะมนุษย์นะคะทุกคน โอเคไปกัน พร้อมแล้ว เลยหมู่บ้านบำเพ็ญเพียร ระวัง ไป ถ้าเราจะไม่สู้ว้าว เราจะไม่สู้ก็แค่ ต้องสู้ โอ้ย โอ้โหหมาโม ไอหมาโม มันไม่มีจังหวะเรียก summon เลยอะ มันเวทกับเวทสู้กันอะทุกคน เราต้องรอยนักเวทให้หมดก่อนนะคะทุกคน แล้วเราค่อยเอามากิ เรารอยนักเวทไปก่อนวิมันรู้ตัวแล้วรอยนักเวทไป ไป ไป ลบ ลอย มา หาจังหวะ ลบ เติมเลือด ระวังมันกำลังสาดเวทมาระวังฟาง summon ออกมา เราต้องเติมเวทเลย ระวังโอ้โหมันคำราม โอเค ไปสาดเวทไปสาดเวทไปสาดเวทไปไป โอเคสาดต่อไปเลยไปเลย โอเคได้ ยังได้อยู่ สาดไป สาดไป มันจะมาหาเรามันไม่ยอมเราวางมันเอง อุ้ยเราต้องรับเติมเลยก่อน ฟังระวัง เกือบแล้วไงชิวเฉียดอีกแล้ว เติมเวทก่อน เราต้องเติมเวทแล้วสู้กับมัน ลอยไประวัง มันสาดเวทมา summon เราน่าจะตายไปแล้วอะ โอ้ย เป็นหมาบ้าแล้ว สาดไป สาดไปสาด หลบเติมเลือด เฮ้สาดเวท สาดไปสาดไประวัง หลบ หลบกัน ระวัง เติมเลือด ระวังฟัง เดี๋ยว ระวังลอยลอยลอย ตายแล้ว yes เฮ้ เห็นความทรงจำ จดพักผ่อน โอเค เห็นภูเขาไฟ แต่รูปร่างเหมือนคนเลยอะ ฮะ ดาวหางอาสูร เราได้แล้ว คาถาดาวหางอาสูร yes ยิบ เราต้องใช้ค่าความฉลาดถึง60ซึ่งตอนนี้ฟางก็มีอยู่ประมาณ52เฮ้ย นี่แหละค่ะทุกคนที่ฟางตามหา ดาวหาง ของอาซูล คืออันนี้จ้า Hey yes.